มาเริ่มข่าวแรกกันในพื้นที่อำเภอหัวหินกันก่อนค่ะ คณะศิษยานุศิษย์แสดงมุทิตาจิต พระพิศาลสิทธิคุณเจ้าอาวาสวัดห้วยมงคล เนื่องในโอกาสครบอายุวัฒนมงคล หกสิบหก ปี สามสิบห้า พรรษาค่ะ วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดห้วยมงคล ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คณะศิษยานุศิษย์ได้จัดงานแสดงมุทิตาจิต เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันครบรอบอายุวัฒนมงคล หกสิบหก ปี สามสิบห้า พรรษา พระพิศาลสิทธิคุณ หรือท่านเจ้าคุณไพโรจน์ประภัสโร เจ้าอาวาสวัดห้วยมงคล โดยมีพระเถระเจ้าอาวาสจากวัดต่างๆในเขตอำเภอหัวหิน พร้อมคณะสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อย รูป ร่วมในพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ มีนายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน พันตำรวจเอกหงพรหมวิเศษชนะชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน นางยุวนิชสอนศิลป์ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์ และศิษยานุศิษย์ทั้งตำรวจทหารประชาชนจำนวนมาก เข้ากราบแสดงมุทิตาจิตเจ้าอาวาสกันอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันนี้ท่านเจ้าคุณไพโรจน์ได้แจกข้าวสารอาหารแห้งแก่ผู้ยากไร้ เจ็ดร้อย ชุด และทุนการศึกษาให้กับนักเรียน ห้า โรงเรียนจำนวน หนึ่งร้อย ทุน สนับสนุนซื้อชุดโขนให้กับโรงเรียนห้วยมงคล มูลค่ารวมทั้งสิ้น สองแสน บาท พร้อมทั้งประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับผู้มาร่วมงานทุกคนก่อนเดินทางกลับ เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย พระพิศาลสิทธิคุณเดิมชื่อนายไพโรจน์ทองลอย เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บิดาชื่อนายทองสุข มารดาชื่อนางเรียง เป็นชาวหัวหินโดยกำเนิด จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนหัวหิน และสำเร็จการศึกษาปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตหัวหิน เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ณ พัทธสีมาวัดสมุทรคาม ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เมื่อได้อุปสมบทแล้ว ได้ไปศึกษาพระปริยัติธรรม ทั้งแผนกธรรมที่สำนักเรียนวัดราชเจริญธรรมจังหวัดเพชรบุรี จนสอบได้นักธรรมเอก ต่อมาญาติโยมพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดห้วยมงคล ได้พร้อมใจกันไปอาราธนาท่าน และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดห้วยมงคล ต่อจากหลวงพ่อปังประภาโส เจ้าอาวาสองค์แรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ก่อนได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้า เข้ารับพระราชทานสถาปนาเลื่อนและแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นพระพิศาลสิทธิคุณ พระพิศาลสิทธิคุณได้พัฒนาจากวัดที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก จนสร้างความเจริญสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่และชุมชนโดยรอบ จนปัจจุบันวัดห้วยมงคลเป็นแลนด์มาร์คชื่อดังของอำเภอหัวหิน เป็นที่รู้จักดีของประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วโลก